โอ้พี่น้องมึงฝีมือพลด ไถตรงดีป่ะครับผม เป็นไง สุดยอด เอา เด็ดมันก้นมึงกันนะ เอาจดจัดฟาดบึ้ม ตรงเป๊ะตรงเป๊ะ โอ้ สุดยอดสุดยอด สวัสดีครับผม เมื่อนี้กลับมาพบพอกันในเก่านะครับ กับช่องเพทาย Channel ครับพี่น้อง วันนี้อยู่กับ 6640 เทอร์โบตัวแรงของ เสียลั่นอีกแล้วนะครับผม หลังจาก ฝนหยุดได้ 3-4 มื้อครับพี่น้อง เอาก็อยู่กับ หน้างานนะพี่น้องไถสวนยางนะพี่น้องนี่ยางน้อยยางน้อย แต่ว่าโอ้หกขนาดครับ หกหกมึงเอาเลยพี่น้องเอ้ย นี่ครับอีกอย่างหนึ่งก็ไถเร็วพอได้พร้อมครับมื้อนี้ เพราะว่ามีอย่างน้อยพี่น้อง มันจะเสียหายของเพื่อนเนาะ มาหารับจ้างรับจ็อบครับ หลังจากฝนหยุดไป3 มื้อ แต่ว่ามาเจอแปลงนี่โหดโหดเลยพี่น้องเอ้ยมึงเนี่ย หกคักหกแน่ <laughs> มึงเอาเลย ไถมากก็ได้4-5 ร่องแล้วครับผม เอาจะไปยังไงมั่งไหน วันนี้เขาก็สิ วันนี้ผมกับสิพามาชม โตแรงคือเก่าพี่น้องเจ้าเก่าเจ้าเดิม หลังจากใส่เทอร์โบมาเนี่ย บ่ค่อยเห็นเพิ่นได้บ่ค่อยเห็นเพิ่นเหยียบคือเก่าแล้วครับ นี่นะครับผมโอ้ย หยาคกก็สิสาด กบปัด แต่ว่าเสียอย่างเดียวมันแล่นเร็วอะไรนี่ล่ะ โอ้สาดดีขนาดพี่น้องเลย แล่นเร็วก็ได้ครับแล่นเร็วก็ได้ มันจะเสียหายต้นยางเพิ่น เอาไปไหนมั่งไหนเจ้า จวดจาดฟาดบึ้ม โอ้เข่าดีขนาดครับพี่น้องเลย เข่าดีครับ ไปใช้บ้าน ยังไง <laughs> โอ้ว่าจักคำสิเฮ็ดละพี่น้องเลยหกคัก คือว่าละพี่น้องเอ้ย ไถในป่าอย่างต้องระมัดระวังครับพี่น้อง จวด เออยัด โอ้จวดขนาด ว่ามันสิว่าจวดจวดตัวนี้ โอ้ เหยียบได้ เหยียบได้แล้วน้ำมาทัน โอ้ เหยียบเป็นเหยียบเลย นี่แหละครับระมัดระวังแต่ตอน ย่ำเลี้ยวหัวงานนี่แหละจะไปเหยียบต้นยาง เจอกันย่ำไหนเมื่อยตลอดผมนี่ กับรถคันนี่ โอ้พี่น้องมึงฝีมือพลรถ ไถตรงดีป่ะครับผม เป็นไง สุดยอด เอา เรียนมันก้นมึงกันนะ เอาจดจ้าดฟาดบึ้ม ตรงเป๊ะตรงเป๊ะ โอ้ สุดยอดสุดยอด กี่ไทยพลิกกบดีขนาดครับพี่น้องเอ้ย หกหกทั้งสี่พอได้ย่านเลย ของแท้ของแท้ เมื่อย เมื่อยคือเก่าพี่น้องเมื่อยคือเก่า นี่พี่น้องมันสิ มายากมองมันเศษนี่หน่อยๆนี่ แต่เป็นเผาเดียวนี่ <laughs> รุ่นซิวรุ่นแลไปแล้วพี่น้อง เจ้าของอย่างแต่ว่าอันนี้สองเผาครับผม มันบังคับง่ายอยู่ นี่นะครับไถประมาณ รอบสุดท้ายไถประมาณ3ผาน นี่ครับ ระวังอย่างเดียวระวังแต่ ข้อผานมันสิไปเตะต้นยางคนหักเนาะ นี่ครับผม แต่ว่าสองเผาเสียลั่นนี่ไม่ต้องห่วงครับผม ตรงเป๊ะ มันตั้งหางได้สุดยอดอีดีนะครับ ฝีมือการตั้งหางเพิ่นนี่ <laughs> แล้วบอกว่าตั้งมั่วๆมันก็ตรงเองว่าท่านเพิ่นว่า <laughs> นี่นะครับไถไปอย่างไถเร็วไปได้ครับพี่น้องเอ้ย อันตราย เสียงทอบนนี่ ทอมันใหญ่เลยพี่น้องเนาะ มันเลยดังแบบนี้ นี่แต่ว่าเหยียบออกแล้วโอ้ ยังเคาะเลยอ่ะ เสียงยางโหดเลย นะครับ ไถรอบที่3ไถประมาณ2ผานครึ่งถึง3ผานนะครับพี่น้องแล้วแต่มอง นี่นะครับผม แต่ว่าระวังก็ต้นยางกับพ่อ อันตรายพี่น้องใครรับจ้างป้ายยางนี่ แห้งยางน้อยๆแห้งขี้แห้งไล่ <laughs> เป๋ไปใช้ร่องยางเลยโอ้ย งานเขาเลยนะครับผม โอ้บรรยากาศของคนอยู่ด้วยนะครับ เอาพี่น้องเดี๋ยวไปชมบรรยากาศการไถ สวนยางของเสียลั่นกันเลยนะครับกับ 6640 เทอร์โบของเรา เป็นยังไงกันบ้างครับพี่น้อง เสียง ยังคงเป็นเอกลักษณ์อยู่นะครับผม เสียงยังดุดันคือเก่านะครับขนาดใส่เทอร์โบเข้าไปแล้วก็ได้ มาพร้อมกับขุมพลังนะพี่น้อง โอ้แรงขนาดครับผม แห้งคักแห้งคัก แต่ว่ามันแลนบ่ได้ครับพี่น้องเอ้ย มันไถสวนยางนี่ละมันเลยแลนบ่ได้ครับผม นี่ครับปัญหามัน ช่วงหัวงานเนี่ยแหละมันจะเหยียบต้นยางให้เจ้าเนี่ย นี่ครับอันตรายนะครับผมไถรับจ้าง เอาสิกลับจังไหนบ้าน ไปไกลแท้ <laughs> นี่แหละพี่น้องเอ้ยรถใหญ่ ขันมาไถสวนยาง ก็สีลำบากแน่ แต่ก็ บ่ใช่ปัญหานะครับผ่านที่เก่าละ มาได้แล้วครับผม ผ่านมาได้แล้ว เอาโอเคนะครับพี่น้อง ผ่านมาได้แล้วครับผม วางหางวางหาง ไป นี่ครับมา สิพาไปเมืองฝีมือการไถเพิ่นบัน เป็นได้พี่น้อง ซื้อกิ่งนิ่ง ฝีมือเพิ่นก็แน่นอนครับ ซื้อกิ่งนิ่งเลยเนาะพี่น้องเนาะ มาเดี๋ยวไปเมืองหม่องเพิ่นไถแล้ว เดี๋ยวครับ หกๆจังซี่นะพี่น้องไถแล้วสิเป็นจังได นี่นะพี่น้องเอ้ย กะห้อยไถก็สิประมาณ2 ร่องครึ่งนะพี่น้องบ่เต็ม3เพราะว่าร่องสุดท้ายได้ไถแค่3ผ่าน นี่ครับผม หญ้าเขาคกเลยนะครับนี่ สุดยอดอีหลีหางหาเลย นะครับผู้ใดอยากใส่หางหานะครับ หญ้าเขาคกก็มี หญ้าเขาคกก็มีเรียบ ไม่เหลือ นะครับปกติเดิมๆคือหางตัวนี้มันจะเป็นหาง6นะครับผมแต่ผมแปลงเป็นหางหา เอาครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสิไปถ่ายขั้นใดไปถ่ายอยู่ใสฝากพี่น้อง FC ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ